สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวรถให้ดูนะครับว่ารถไฟฟ้า ถ้าคุณยังไม่ได้ดูคลิปนี้ คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าจะซื้อรถไฟฟ้าดีหรือไม่นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้รู้ถึงข้อดีข้อเสียแล้วก็เหตุผลที่เราจะซื้อรถไฟฟ้าว่ามันมีความจำเป็นไหม ซึ่งวันนี้ผมรีวิวจากประสบการณ์ใช้งานจริงของผม ในระยะเวลา 6 เดือน แล้วก็ตัวนี้ผมใช้มาแล้วประมาณ 20,000 กิโล จริงๆ ผมตั้งใจว่าจะทำการรีวิวรถ รุ่นนี้นะครับให้ดูตั้งแต่ซื้อมาเลย แต่ด้วยเหตุผลที่ว่า ผมนะครับต้องได้ทดลองการใช้งานจริงๆก่อนว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรถึงจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆฟัง โดยภาพรวมของรถรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับ 100%นะครับชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้งนะครับ 100%จะวิ่งได้ประมาณ 425 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NCDE นะครับ ซึ่งโดยภาพรวมลักษณะของตัวรถก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะว่า มีความชอบในลักษณะ ไหนนะครับ แต่รถรุ่นนี้เป็นรถทรงเก๋งนะครับสปอร์ตแฮชแบ็ก5ประตูนะครับ ในเรื่องของพละกำลังตัวนี้ มีพละกำลังสูงสุดที่ 177 แรงม้านะครับ วิ่งที่ความเร็ว0ถึง100 ภายในระยะเวลาแค่ 8 วินะครับ เรียกได้ว่าเป็น รถรุ่นหนึ่งที่มีพละกำลังที่เหลือเฟือ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองกรุงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนทางเรียบ หรือว่าการใช้งานทั่วไปนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่ง ในเรื่องของความคุ้มค่าความประหยัด โดยภาพรวมวันนี้ผมใช้มาแล้ว 20,000 กิโลนะครับ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับในการใช้รถรุ่นนี้ เบื้องต้นเลยนะครับ การใช้รถของผมเนี่ย ค่าเชื้อเพลิงพลังงานโดยเฉลี่ยนะครับ 20,000 กิโล ตก 1 กิโลเมตรไม่ถึง 1 บาทนะครับ ประมาณ 70-80 ตังค์นะ อันนี้คือชาร์จไฟบ้านนะครับ แล้วก็มีชาร์จ ที่ปั๊มบ้างเป็นบางช่วงบางเวลานะครับเพื่อนๆ ในส่วนของค่า maintenance อะไรต่างๆ หลังจากเข้าเช็คระยะรถนะครับที่ศูนย์ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ 10,000 กิโลแรกไม่มีค่าใช้จ่าย 20,000 กิโลไม่มีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับ พวกนี้ตัดปัญหาเรื่อง น้ำมันของเหลว ออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ส่วนในเรื่องของระบบช่วงล่างเป็นอย่างไรรถรุ่นนี้นะครับ ช่วงล่างก็จะมีในเรื่องของเป็น ช่วงล่างอิสระ 4 ล้อนะครับ เป็น torsion beam นะครับ MacPherson strut นะครับ มีความนุ่มนวลความหนึบนะครับ ดีในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ การใช้งานนะครับ เรื่องสมรรถนะ เรื่องระบบภายในตัวรถเขาประกอบให้ด้วยมีทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนกันชนด้านหน้า เตือนกันชนด้านหลังนะครับ มีระบบช่วยขับอัตโนมัตินะครับ มีระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟแบบออโต้นะครับ คือไฟปิดเปิดอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะพูดคร่าวๆนะผมจะไม่ลงรายละเอียดเรื่องของตัวรถนะครับมากแต่ว่าจะเน้นให้เพื่อนๆเห็นว่า จริงๆแล้วการใช้งานหรือว่าการที่เราจะซื้อรถคันหนึ่งเนี่ย อะไรมันเป็นสาเหตุที่จะทำให้ตอบโจทย์การใช้งานจริงๆซึ่งถ้าเป็นรถไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็จะเน้นเรื่องของความประหยัดเป็นหลักเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วรถไฟฟ้าของเราเนี่ย มันไม่ได้เฉพาะเรื่องของความประหยัด มันจะมีเรื่องของการขับขี่ด้วยนะครับซึ่งถามว่าการขับขี่นี่อัตราการเร่งนี่ถือว่าตอบสนองดีมากกว่ารถน้ำมันเลยก็ว่าได้เพราะว่าผมใช้มา6เดือนผมรู้สึกแล้วก็ประทับใจในตัวรถไฟฟ้ามากสำหรับใครที่ใช้รถเป็นประจำหรือว่า ขับรถ โดยหลักแล้วนะครับใช้รถมากวันหนึ่งนะครับใช้รถวิ่งในการใช้งานไปทำภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยเป็นประจำผมว่าควรจะซื้อเพราะว่าตอนนี้ยุคน้ำมันแพงมากเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ใครที่ไม่ค่อยได้ขับรถนานๆขับอย่างเงี้ย ก็ไม่ควรที่จะซื้อรถไฟฟ้าเพราะว่าหนึ่งในเรื่องของที่ชาร์จนะครับ ถ้าเราจะชาร์จรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวโอเคเราไปขอหม้อมิเตอร์ไฟฟ้าในการชาร์จ wall charge ที่บ้านได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีเป็นการเช่าโรงแรมหรือว่าอยู่ตามห้องเช่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องไปหาชาร์จตามปั๊มก็อาจจะมี เข้าคิวเยอะหน่อยนะครับเป็นช่วงบางเวลานะครับ แต่หลักๆโดยทั่วไปแล้วการใช้งานเนี่ยถามว่าชาร์จบ่อยไหม1อาทิตย์ชาร์จประมาณ1ครั้งนะครับไม่ได้ชาร์จบ่อยขนาดนั้นครับเพื่อนๆความคุ้มค่าในราคารถของรุ่นนี้นะครับในราคาที่ 9.69 ถือว่ามีความคุ้มค่าแล้วก็มีสเปค แล้วก็มีคุณสมบัตินะครับของตัวรถถือว่าดีเยี่ยมในระดับหนึ่งนะครับในราคาไม่เกิน1ล้านผมการันตีได้ว่ามันใช้งานได้ดีนะครับเพื่อนๆลองเอาไปตัดสินใจดูในการประกอบการที่จะซื้อรถนะครับสำหรับรถคันแรกนะครับตัวนี้ซื้อแล้วจบไหมนะครับ ในเรื่องระยะยาวอันนี้ผมยังไม่รู้นะแต่ว่าเบื้องต้นที่ผมใช้งานมา 20,000 กิโลผมถือว่าใช้งานได้ดียังไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ข้อเสียตัวนี้ก็คือเวลาชาร์จนะครับถ้าเราไปชาร์จตามปั๊มตามอะไรอาจจะใช้เวลาเกือบประมาณ 35-40 นาทีเลยก็ว่าได้นะครับมันก็จะมีบางครั้งที่เราเดินทางต่างจังหวัดไกลๆถามว่าไปหาตามชาร์จตามปั๊มได้ไหมก็ได้นะครับเพราะว่าจริงๆมันมีที่ชาร์จเยอะแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับแต่มันจะติด ตรงที่ว่าบางครั้งเราต้องวางแผนล่วงหน้าในการเดินทางว่าเราจะไปจอดแวะชาร์จที่ไหนชาร์จที่ไหนอะไรยังไงนะครับ โอเคตัวนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มีผลต่อการตัดสินใจในการซื้อรถไฟฟ้ามันจะไม่เหมือนรถน้ำมันที่มีปั๊มที่อยู่ตามสถานีทั่วๆไปเยอะนะครับ โดยหลักๆแล้ววันนี้จริงๆผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้มารีวิวรถให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ไม่ได้เป็น ยุยงส่งเสริมหรือประการใดอันนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจเพื่อนๆว่าเราจะซื้อรถไฟฟ้าหรือรถน้ำมันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะครับ โอเคในภาพรวมโดยหลักๆแล้วผมก็อธิบายไปแล้วข้อดีข้อเสียนะครับผมจะสรุปให้ฟังข้อดีคือประหยัดค่าใช้จ่ายใช้งานง่าย ระบบการขับขี่มีความนุ่มนวลแล้วก็ระบบช่วงล่างถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่ง ข้อเสียคือหาที่ชาร์จนะครับ ถ้าใครที่ไม่มีบ้านเดี่ยว ต้องไปขอมิเตอร์นะครับทำเรื่องขอมิเตอร์ขอไฟอะไร ซึ่งมันบางครั้งมันอาจจะยุ่งยากสำหรับมือใหม่นะครับ ช่วงแรกๆผมก็ยุ่งยากเหมือนกันในการขอมิเตอร์ขอไฟนะครับ ต้องจ้างช่างมาทำระบบไฟในบ้านอะไรใหม่เกือบหมดนะครับเนาะ อย่างนี้มันอาจจะยาวไปนิดนึงนะครับในเรื่องของไฟเดี๋ยวผมจะไปพูดในอีก EP หน้านะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถแวะ เข้ามาแชทสอบถามผมได้ อันนี้ผมรีวิวคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ ว่าจริงๆแล้วรถรุ่นนี้ยังมีความ คุ้มค่านะครับ ต่อการลงทุนในการใช้นะครับ ข้อเสียก็จะมีเรื่องของระบบไฟนะครับ ระบบ ภายในรถซึ่งมันเป็นรถรุ่นใหม่พูดง่ายๆเลยนะครับ ระบบอะไรต่างๆเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์บางครั้งมันมีการ error ของระบบการใช้งานบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับเพื่อนๆ ในเรื่องของอะไหล่อาจจะต้องมีการรออะไหล่เพราะว่ามันเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็อะไหล่อาจจะยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ก็คลิปยาวพอสมควรหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่จะเอาไปแนะนำแล้วก็ตัดสินใจในการเลือกซื้อรถนะครับ วันนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ